ค่ะ พบกับครัวบ้านๆสไตล์พี่พิมพ์สไตล์อยากค่ะ มาค่ะวันนี้จะตำซั่วข้าวปุ้นค่ะ มาเด้อมากินกับพี่พิมพ์ ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วเนาะ ใกล้แล้วล่ะ พรรษาทุกปีพี่พิมพ์ก็จะกินมังสวิรัติกินเจแต่ก็แล้วแต่ว่าจะได้กี่วันแต่ว่าอย่างน้อยก็จะได้19 วันนี้ต้องได้ค่ะ เขือเทศลึก ตำซั่ว ใส่มะเขือเทศลงไป ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย คำวันคำเดือนคำปี มะนาวใส่เป็นลูกเลยค่ะจะได้ชุ่มคอช่วงนี้ตากฝนบ่อย ข้าวโพดไปจักหน่อย มีอะไรก็ในตู้เย็นมันเหลือก็เอามาทำปรุงไปแปลงไปพี่น้องค่ะ ทำไป กินไปตามวันเดือนปี ยิ่งวุ่นวายโลกเราเนาะ น้ำปลาร้าใส่ โลกวุ่นวายมีอะไรก็ ขอให้มีพริกมีเกลือมีปลาแดกเนาะค่ะ อย่างอื่นเราค่อยว่ากันไปอีกที ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล นะคะ ทุกอย่างเจือจานนะคะไม่ได้เข้มข้นนะคะ ข้าวปุ้นค่ะ ทำง่ายๆค่ะพี่พิมพ์มาลงทรงสะค่ะ ยวกๆค่ะ ทำกินคนเดียวค่ะ ไม่พิถีพิถัน โอ้ยเป็นแซ่บคักค่ะ ยุคนี้นะคะ เดินไปตลาดเดินไปไหนไม่มีคนเลยค่ะระวังกันแจเลย เป๊ะเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำซั่วข้าวปุ้น แบบบ้านๆ สไตล์พี่พิมพ์ มาลงทรงสะเข้า มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ ก็เหมือนส้มตำเรานี่แหละค่ะ ใส่พริกใส่ แต่ส่วนมากพี่พิมพ์ไม่ค่อยชอบกระเทียม มันเซ็งอะค่ะ กลิ่นมันไม่ให้ ใส่พริกใส่มะนาวใส่มะเขือเทศปลาร้าน้ำตาลเชื่อมชูรสก็แล้วแต่ใครชอบมันไอชูรสเนาะแต่ว่าพี่พิมพ์แพ้ชูรสก็เลยไม่ได้ใส่ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยคักขนาดมานี่สดเป็นสดจ้ะ ตอนนี้ก็ได้เวลา4:30นะคะ ก็จะซดซดซดแล้วค่ะ มาได้จ้าตำซั่วข้าวปุ้นค่ะ ใส่ข้าวโพดค่ะ ง่ายๆ สไตล์พี่พิมพ์ค่ะ มาลงทรงสะไปค่ะบ้านๆนะคะ ให้พิถีพิถันอะไรแล้วก็ดูง่ายด้วยว่าทำแบบไหนนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ